อ่าอันนี้เราจะมา คิว ซี ของลูกค้านัดรับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เขาจะมา รับที่ร้านแล้วก็เรียนคั่วด้วย มอเตอร์ มอเตอร์ทำงานสองระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านและก็แบตเตอรี่ ตัวนี้เสียบรอไว้ test แล้ว โอเค สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่คือระบบไฟบ้านครับ เข้าไปทางขวา อันนี้ mark สำหรับการกวนปกติ ไฟแสดงสถานะสีแดง ดูตัวมา ตัวตัวใบพัด วันนิ่งเรียบ โอเค กวนเร็ว มาระบบแบตเตอรี่มั่งครับ สิบสอง โวลต์นี่คือแบตเตอรี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็คระบบแก๊สครับ อันนี้ตัวปิด แผ่นปิด ปิดมิดชิด แผ่นปิดหัวแก๊ส ตัวถังแก๊ส โอเค เปิดวาล์วเรียบร้อย ตัวช่องอากาศ ตรงนี้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค มาดูไฟ ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องไฟต้องเป็นสีนี้ครับ อันนี้มาร์คไฟ ที่เหมาะสมคือตรงนี้ โอเค ในส่วนที่มีการเสียดสีทั้งหมดเรามีการเสริมเข้าไปแข็งแรงแน่นอน ใส่กาวใส่ไว้ให้กันไฟฟ้าสถิต ยางรองขาตู้เรียบร้อยครับ แล้วก็ที่สำคัญสูตร โอเค